สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับเพจร้านนัสลาลมของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญ ถ้าทางช่อง youtube ก็นี่นะครับ Saranrom Coin Channel นะครับเหมือนเดิมนะครับ อันนี้รายการเหรียญหลักๆที่ทางร้านประกาศรับซื้อนะครับ ก็วันนี้ไปกันแบบเร็วๆเลยนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับเหรียญไปประมูลเหรียญได้มาหนึ่งเหรียญนะครับ ขอแจ้งไว้ก่อนนะครับ คลิปนี้ผมมารีวิวนะครับว่าผมประมูลเหรียญอะไรได้มานะครับ ก็ยังไม่ได้แกะนะครับนี่นะครับ ส่งมาติดสแตมป์มาอย่างดีเลยนะครับ มาแกะกันเลยนะครับ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ดูซิว่ามีเหรียญอะไรมารีวิวให้กับให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เอาตัดสแตมป์ขาดแล้ว รีบเกินไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับ รีวิวนะครับ รีวิว รีวิว รีวิวเหรียญว่าวันนี้มีเหรียญอะไรมาโชว์เพื่อนๆนะครับ เอ้า มีขนมแถมมาด้วยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่นะครับ มีคุกกี้แถมน่าจะแถมปีใหม่นะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ มาดูเหรียญ เอ้า เหรียญอยู่ในนี้นะครับ เอาออกไปแล้ว โอ้ นี่นะครับ นี่เป็นเหรียญ เนี่ยเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ นะครับ ปรับมุมกล้องนิดนึงเหมือนเดิมนะครับ นี่แถมแถมคุกกี้มาด้วยนะครับ นี่นะครับ ครับ ก็เป็นเหรียญตามนี้เลยนะครับ เหรียญที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษานะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับ เหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะครับ รีวิวกันเลย นี่นะครับ เป็นแพ็กเกจอย่างนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอค้นประวัตินิดนึงนะครับ ก็เหรียญนี้นะครับ จากประวัติที่ผมไปดูมาคร่าวๆนะครับ ก็เป็นโรงกษาปณ์นะครับ ประเทศแคนาดาผลิตเหรียญนี้ออกมานะครับ เพื่อเป็นถวายอะไรพระราชกุศลเนี่ยประมาณนี้นะครับ ให้ในหลวงนี่นะครับ ด้านหน้าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเป็นสอง สองแบบสองพระบรมฉายาลักษณ์นะครับ นี่นะครับ เหรียญนี้มีผลิตมาสามเนื้อนะครับ หนึ่งเนื้อโลหะผสมก็คือเหรียญนี้นะครับ เนื้อโลหะผสมนะครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับ แล้วก็เนื้อที่สองก็คือเนื้อเงิน แล้วก็เนื้อที่สามก็คือเนื้อทองคำนะครับ ก็เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา อ่า นี่มีรายละเอียดด้านในด้วย กล้องไม่ค่อยชัดนะครับเดี๋ยวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับวัตถุก็เป็นโลหะผสมนะครับกล้องมันไม่ชัดเลยนะครับวันนี้ นี่นะครับเป็นโลหะผสมนะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับนี่มาดูเหรียญกันดีกว่านะครับอันนี้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวนะครับ ก็เป็นแพ็กเกจอย่างนี้เลยนะครับเป็นเป็นซีลมา นี่นะครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับด้านหลังก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ภปรนะครับ แปดสิบแปดพรรษานะครับทรงพระเจริญนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้มารีวิวนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับถ้าเพื่อนๆบางท่านอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับแต่ว่าสำหรับบางท่านที่ยังไม่รู้ก็มามาดูกันเลยนะครับนี่นะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับนี่นะครับ แปดสิบแปดพรรษานะครับก็ ความหมายดีนะครับเขาเขาบอกว่าเหมือนกับอะไร infinity ไม่สิ้นสุดนะครับ ก็ จำนวนการผลิตนะครับตัวนี้จำนวนการผลิตเนื้อโลหะผสมนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เหรียญนะครับลงท้ายด้วย 88 นะครับแล้วก็มีเนื้อเงิน เนื้อเงินก็ผลิต หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เหรียญเช่นกันนะครับนี่นะครับอันนี้ คือเนื้อโลหะผสมนะครับแล้วก็เนื้อ ทองคำนะครับผลิต หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เหรียญนะครับจำนวนการผลิตก็ไม่เยอะนะครับเพราะผลิตผลิตสามเนื้อนะครับอันนี้ก็ ประมาณว่าไม่ถึงไม่ถึง สองแสน เหรียญนะครับก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่ น่าเก็บนะครับก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับแปดสิบแปด พรรษานะครับจัดสร้างโดยโรงกษาประเทศแคนาดานะครับนี่นะครับ ก็มีรายละเอียดพร้อมนะครับอันนี้ก็ผมก็ประมูลได้มานะครับอันนี้ก็มีรายละเอียดนะครับพร้อมเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยครับน่าเก็บน่าสะสมนะครับวันนี้ก็มารีวิวนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับว่าได้อะไรมานะครับนี่นะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดอันนี้เป็นตัวเหรียญนะครับ สวยงามนะครับเหรียญ เหรียญในรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งพระองค์ก็ครองราชย์ยาวนานนะครับมีเหรียญเยอะแยะมากมายนะครับให้เราได้ศึกษาให้เราได้สะสมกันนะครับเป็นอะไรที่แบบ ก็เป็นสนุกอะไรที่สนุกแล้วก็ได้เรียนรู้ได้ศึกษาหลายๆอย่างนะครับนี่นะครับมุมนี้จะชัดนะครับเหรียญสวยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็สำหรับนักสะสมนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ผมจะมาแนะนำนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็ไปเจอไปอะไรก็เก็บสะสมได้นะครับเหรียญนี้ก็อยู่ใน อยู่ในระบบของเหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญสะสมนะครับ ก็วันนี้มารีวิวนะครับเล็กๆน้อยๆสั้นๆนะครับมาแกะกล่องโชว์ด้วยแล้วก็นี่แถมคุกกี้มาด้วยนะครับก็โอเคนะครับเพื่อนเพื่อนๆครับคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง youtube นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะมานำเสนอนะครับเสริมนิดนึงสำหรับเพื่อนๆที่จะส่งเหรียญมาขายนะครับนี่นะครับ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า ห้ สี่หนึ่งสอง สี่สี่สี่สาม นะครับ แอดไลน์แล้วก็ส่งรูปเหรียญมาประเมินราคานะครับ แต่ขอย้ำนิดนึงว่า คัดเหรียญสักหน่อยนะครับ คัดเฉพาะเหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ ไม่ต้องส่งเหรียญมาทั้งหมดนะครับ ให้ผมดูนะครับ คัดแต่เหรียญที่ผมประกาศรับซื้อนะครับ แล้วก็ส่งรูปมาประเมินราคานะครับ ผมก็จะแจ้งราคาให้ เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่ พอใจในราคารับซื้อไหมนะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือผมจะส่งที่อยู่จัดส่งให้ ส่งเหรียญมาให้ผมนะครับ ผมตรวจสอบเหรียญตรงตามที่ตกลงกันนะครับ ผมก็จะทำการโอนเงินให้ภายใน ห้านาที สิบ นาทีไม่เกินแน่นอนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็มาฝากไว้ด้วยนะครับกับเหรียญ เฉลิมพระเกียรตินะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ทรง เจริญพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษานะครับ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ต้องมีสีนี้มา นี่ แล้วก็จะชัด นี่นะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ อันนี้ก็ประมูลมานะครับ ก็ราคา แรงนิดหน่อยนะครับ ผมยังไม่มีนะครับ ผมก็ประมูลมาเพื่อที่จะมาทำคลิปด้วย แล้วก็มาแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเหรียญ แบบนี้เพื่อนๆอาจจะเคยผ่านตามาแล้วนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆบางท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าผลิตยังไงที่ไหนจำนวนการผลิตนะครับ ข้อมูลโดยทั่วๆไปก็มีใน อินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อนๆสามารถไปค้นหาข้อมูลเหรียญต่างๆได้นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งผมก็จะนำมาเสนอนำมารีวิว ให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับ ดูกันเพลินๆยามว่างนะครับ ว่าเหรียญ มีที่มายังไงวาระอะไรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็มาแบ่งปันความรู้กันนะครับ กับเหรียญนี้นะครับของคลิปสำหรับวันนี้นะครับ ก็เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ นี่นะครับสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ